พุ่นน่ะสีมัน โอ้ยพี่น้องขวมลงทั้งคุณ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้กะมาพ้อกับช่องอีหล่าหมอนกิ่วคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้มาสองคน <laughs> ป้าพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวสู่พี่น้องเบิ่งโดนจะว่าจักเดือนแล้วบุเนาะ
ว่าโดนอยู่
จังค่อยมาพ้อมาเว้านะพี่น้อง มากับพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มีแนวตำมาฝากคือเก่าค่ะตำสองสหายบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ ตำหยังคน <laughs> เอาบ่ฮู้จัก
<laughs>
กินเป็นอย่างเดียวบ่
กินเป็นอย่างเดียวว่าว่าซื้อ
<laughs> พี่น้องจ้าทั้งนี้เป็นตำซั่วกุ้งสดเด้อจ้ะทั้งนี้เป็นตำหอยแครงกุ้งสดพี่น้อง
อืม
กินกับ แคบหมูติดมันกรอบๆแซ่บๆเล่นน้ำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆน้ำกันเลยเด้อจ้าก่อนสิไปกินกะพี่น้องกะเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดอิหยังอีกกดติดตาม
กดติดตาม
มีจักกดพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่เด้อมาจากพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะ สวยกับนมเสียงโอปาดน้ำลายแตก <laughs> กินเลยก่อน
อ่าเลยเลยครับ โอ้ยสดน้ำผีแล้วเนี่ยมันสุดยอดนะ
อืม อืม
<coughs>
ปลาแดกหอมหวนหวนพี่น้องหอยแครงแบบ ลวกแบบเลือดเลือดมาเลย
อ๋อ
อืม ตาก แบบบักคักหนึ่งเนาะ อืม
ผักแก้มพี่น้องตัวละคร
หมู อืม แคบหมูจังแซ่บ
อืม
อืม
โอ้สุดยอดเลย
อืม แซ่บเนาะ
ครับครับ
โอ้ย
สดน้ำสดน้ำโอ
คัก
้
สุดเท่านั้น ปักกะถิน
อืม
อืม เป็นแก้เนาะ หด อืม กินน้ำเสียนไปแล้วเขา สัวใส่น้ำปลาแดกแซ่บอ่ะ อืม ตอดพี่น้องตอด ตอดมาเด้อตอดเข้าหากันค่ะ
อืม
หัวเพียนทานนี่จ้ะ อืม เอาคักเนาะพี่น้องเนาะ
ต่อกลับมาต่อกลับมา
อืม เห็นบ่เนาะพี่น้อง กินข้าวน้ำกันได้อจ้ะ
โอ้หอยแครงไหม
อืม
สดแบบเนี้ย
อื แต่ละขวด บ่พอกันโดนพี่น้องก็จะเฝ้าลืมกันเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ <laughs> อีหล่าหมอนกิ่วน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โดนคักโดนแน่เนาะ
อืม
ต้องเดือนแล้ว
จักว่าไปเฮ็ดอิหยังอยู่
อืม นี่มันยากเนาะ
อืม
ไม่ใช่ยากอย่างยาก <laughs> ต้องมันยากอย่างพี่น้องโอ๊ย เปลี่ยนมุมเด้อจ้ะมื้อนี้ กินอยู่หม้องเฮ็ดแนวกินนี่ล่ะ อืม เฮ็ดคลิปตำบักหุ่งสู่พี่น้องเบิ่งกับกินต่อเลยจ้ะ
อืม
อืม เห็นเอาคลิปเดียวกันอย่ามันยาวพี่น้องก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง วิธีการตำส้มตำพี่น้องถ้าเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ ตำสองตำเลย หน่ามันกิ่วลงคลิปให้เบิ่ง
อยากกินหอยแครงกระสวงตัวครับวะ
ไม่น้องเปียกออกนะ
แม่
<laughs> อืม
<laughs> สดบัดได้ก็ต้อง
อืม
เอาเปลือกออกเก่า
แล้วมันพอมีอรรถรสในการกิน
แซ่บอีหลี
มันมีอรรถรสในการกิน โอ้ย หมักเน่า ตอนหมักง่ายหนึ่ง อืม อืม
โอ้มะเขือเทศแน่มักเด้พี่น้อง
อืม
แต่มันคิวบ่บ่เป็นพะนะ
กินบ่ค่อยเป็น
โอ้โอ้ยคือเอาอย่างแท้ อืม
ยืนน้ำปลาให้เขานั่น อยู่ไก่คั่วกับดีจังซี่แหละพี่น้องอยู่นั่นอยู่นี่ก็ได้ ที่เส้นนี่หอม
อืม เป็นเด็กหน่อย
อืม แต่กินแบบนี้ล่ะ
พอกินเผ็ดบ่ได้เลยเลย
หอมดี แป้งจีดใส่น้ำปลา โอ้ เขาบอกว่าการกินยังมีพิธีรีตองเด้
<laughs> อืม
กินยังไงกินเลยกินแสบกินเร็วนะ
วิธีหลาย
อืม
ค่ากับวิธีการ
เขาบอกว่าบ่มีวิธีการกิน
อืม
กินแล้วแต่ผู้มักก็ดิ แม่นบ่จ้ะ ที่ดีเด้พี่น้อง อืม เพิ่นคนถามว่ากินอันนั้นเข้ากันกับอันนี้อยู่บ่จังซี่แหม อืม แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะ กินได้เบิดซุแนวจ้ะ
อืม
เอาไปลงหม้องเก่าคือเก่าแหม
ว่าไปอีกละ
อืม มีผู้หุ่นมีผู้ อันนี้บ่
อืม
มีพี่มีผู้อยากหูน้ำเฮาบ่ว่าเฮาไปไสเฮาคือบ่ลงคลิป นี่สิมีผู้คิดฮอดเฮาบ่วะ
เขาว่ามีเด้ว่ามีแต่แต่
<laughs> คันมีเพิ่นคือบ่ถามหาเอา
อืม ข้าอยากอยู่พี่น้อง
อืม
อยากให้อยากหน้าอยากเวียกอย่างนั้น
ไปหน้าดิ
อืม นั่งไปท่วม จะขึ้นเงินนำท่วมบ่เนาะปีนี้เนาะ
อืม แบบ แซ่บ แซ่บหมู อืม กรอบมัน มันคล้ายๆหมูกรอบเลยไหมแบบเป็น ว่ามันแคบหมูแบบนั้นมันเป็นหรอก มันเป็นแบบเป็นกากหมูไหม
อืม
แบบหั่นหมูเราเจียวเอาน้ำมันมันแบบ
โอ้หอยแครงไหม อยากผัก สดดีกว่า กินเถอะตัวมันบ่สะใจ
อืม สดจะเอาตัวเดียวก็เอา หรือบ่เอาสดหลายๆตัว
มันค่ามันกินยาก มันกับมาค่าแบบอุลูลุยไหม
อืม ก็แกะใส่ส่วนร่วมกันกวน ต้องคอยกินเทียเดียวตัว
อืม
บ่ฉลาดก็มันแท้ อืม
ไอ้บังดู
อืมค่อยกินบ้างเถียง นี่ อืม โอ้
อืม กรอบ
อือหือ เด็ดมาปาก กุ้งนี่นี่ อืม
พวกพี่น้องข่อยสิเป็นสร้างบนเนี่ย
อืม
สูตรน้ำปลาร้า อืม
เป็นรส ไม่เป็นยังไงกินไม่ได้หน่อยประเดี๋ยว อืม
สดเอาสดเอาอยู่
รสแซ่บ อืม
เป็นได
แซ่บอ่ะ หยุดบ่อยู่ด้วยนี่ เขาแล่นด้วยจ้ะพี่น้อง บอกไปก่อน <laughs> บอกอีก
อืม
กินข้าวแลงกับหยังน้อมาเด้อกินตำหอยแครงน้ำกันเด้อ ของเน่าแม่เป็นตัดอมนะ โอ้ย คือแซ่บแท้ คือมันทั้งบ่ได้กิน
บ่กิน <coughs> แบบนี้โดน
เออ
ก็เลย รู้สึกว่ามันแซ่บค่ะ
บอก เข้าไปกินแบบว่า บอกน้ำเปิ้น
<laughs>
<laughs> คือจังคือจังไม่มูกินข้าวไหม
เออ แม่นอยู่
บ่ได้กินไปกินมัน ผมได้ได้กินมันก็เหมือนแบบ ได้บอกกับกล่องมันได้บอกกับบัว
แม่นแต่ว่าน้ำพี่น้ำน้อง
<laughs> ก็เลยแสบเลย
อืม
อืม
จังกินข้าวร่วมกันเลย
อืม ก็มาพักก็กินเป็นด้าน ชั่วผู้
อืม
ชั่วผู้กับ ผักสลัด มักอันนี้ไหม แคบหมูนี่ไหม
โอ้แซ่บ คือเก่าเลยพี่น้อง สดน้ำ
อร่อย แบบ อืม โอ้ยอร่อยอ่ะ
โอ้หยุดบ่อยู่
พี่น้อง
เพราะว่าได้เวลาสมควรแล้วล่ะเนาะ มันสิยาวไปหนา
มันเบิดไหม
เออบ่เบิดง่ายแล้ว อืม
ไปเล่มต่อบ่ อืมสิยาวปวด กินกับพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอเนาะจ้ะ
บ่เผ็ดเด้พี่น้อง
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด
พอดี แต่ว่าเผ็ดกับบ่แซ่บแต่มันเผ็ดพอดีจังเลย
แต่ผมเป็นคนกินเผ็ดบ่ค่อยเก่ง
อืม
ก็เลยเหงื่อออก เอ้าบัดนี้
อ่ะ จ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีความสุขบ่สุขผู้สุขคนค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ